เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคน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 นี่เท่มากตัวนี้นะตัวนี้นะ เฮียประกอบมาถามว่าสนุกไหมเฮ้ยมันสนุกนะตัวนี้ นี่กล่องนี้เลยนี่นินจานินจานะแล้วก็แปลงร่างเป็นสุนัขจิ้งจอกได้ด้วยว้านะตัวนี้
Okay.
SDW Hero นะครับผม Sasuke Delta Gundam เน่ เท่มากเท่มาก ตัวนี้เฮียประกอบไปแล้วมีความรู้สึกว่า มันก็สนุกดีนะมันมีสติกเกอร์มาให้มันมี part ที่เป็นใสมาให้แต่คือว่าตัวของมันเนี่ยมันจะ ไม่ได้มีสีสันที่เอ่อ แยกสีมาให้เยอะนะฮะเพราะมันคือนินจานั่นเองนะฮะเพราะว่ามันต้องมีแบบเขาเรียกอะไรพรางตัวนะสีสันไม่ได้เยอะนะตัวนี้ถือว่าเป็นลูกน้องเป็นมือขวา
Okay.
โนบุนากะเลยนี่โนบุนากะตัวนี้นี่นี่ นี่ตัวนี้นะครับผมเป็นลูกน้องที่มีความซื่อสัตย์เลยนะฮะเป็นของตัวนี้นะฮะไปไหนก็ไปด้วยกันคือเปรียบเสมือนเงาของ โนบุนากะเลยนะฮะตัวนี้เท่นะเฮียมีความรู้สึกว่ามัน
Okay.
มีความเป็นนินจาสองมีการแปลงร่างได้ตัวเนี้ยเป็น SD Gundam ในราคาสองร้อยสิบบาทที่มันแปลงร่างได้ด้วยเว้ยนะมันแปลงร่างกายเป็นสุนัขจิ้งจอกเดี๋ยวเฮียมาแปลงร่างให้ดูอ่ะเรามาดูที่ตัวมันนะครับผมเนี่ย หน้าตามันเป็นอย่างนี้นะฮะมีสติกเกอร์ด้านหัวด้านข้างเป็นหัวหัวสุนัขจิ้งจอกอย่างนี้นะสติกเกอร์นะมันมีการออกแบบให้แบบเนี่ย ให้คุณทำสีเองง่ายนะแต่คือว่ามีสติกเกอร์มาให้คือมันไม่ได้มีแบบสองฝั่งมันมีเป็นฝั่งเดียวคือเป็นแบบว่ามีการพาด ตัวสติกเกอร์ดีไซน์ของมันด้านหลังของมันเนี่ยมีดาวกระจายแบบนี้นะฮะแล้วก็มี มีดซามูไรแบบนี้แล้วก็เก็บแบบนี้ได้นะฮะจะเก็บแบบเออเท่ๆอย่างเงี้ยได้นะฮะจุดขยับก็ไม่มีอะไรนะครับตามสไตล์นะฮะหัวขยับได้ไหล่ตรงนี้ขยับได้ เอ่อตรงนี้ <coughs> ก็ขยับได้เอวขยับได้แล้วก็ ตรงนี้นี่นะฮะ กระโปรงด้านข้างเนี่ยมันฝังไอ้ตัว ขาของสุนัขจิ้งจอกให้ตรงแขนตรงนี้นะครับผมแล้วก็มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีเป็นอาวุธอะแล้วก็คือเป็นแขนของสุนัขจิ้งจอกนะฮะขาตรงนี้ขยับได้กระโปรงมีกระโปรงหน้ากระโปรงหลังเท่ดีนะเฮียมีความรู้สึกว่ามันมันถ้าเกิดเราเอาไปแต้มสีเพิ่มเนี่ยมันก็เท่ถ้าเกิดไม่แต้มสีเพิ่มเนี่ยมันก็มีความขรึมของมันนะฮะตัวนี้บอกได้เลยว่าเท่จริงๆซาสึเกะตัวนี้โห เฟี้ยวอ่ะเฮียรู้สึกว่าเออมันก็มี มีมีเสน่ห์มีเอกลักษณ์ของมันแต่ที่สำคัญคือสองร้อยสิบบาทแปลงร่างเป็นสุนัขจิ้งจอกได้โอ้ ตัวนี้ครับผมเขาเชี่ยวชาญในการพรางตัวนะฮะแล้วก็แปลงร่างอย่างที่บอกไปเป็นสุนัขจิ้งจอกได้คือ เป็นนินจาระดับสูงเลยนะฮะในกล่องเขาก็เขียนไว้ว่า มันค่อนข้างที่จะ เชี่ยวชาญในเรื่องของการต่อสู้แบบนินจาอะไรประมาณนี้เอางี้ดีกว่าตัวนี้เป็น
Okay.
number ศูนย์หกนะก็ออกมา เมื่อวานนะฮะแล้วก็ ในราคาสองร้อยสิบบาทเป็นลูกน้องของเน่โนบุนากะนะฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นศูนย์เจ็ดออกมาคือว่าสองตัวศูนย์หกกับศูนย์เจ็ดเนี่ยออกมาให้กับโนบุนากะเลยเพราะว่าตัวเนี้ยมันจะมีตัวม้าอีกอันหนึ่งนะครับผมอ่ะไม่มีอะไรมากถ้าใครชอบก็ไปลองดูนะครับเดี๋ยวเฮียลองถ่ายรูปสวยๆใกล้ๆให้ทุกคนดูก่อนการตัดสินใจแต่จริงๆแล้วสองร้อยสิบบาทแปลงร่างได้โคตรคุ้มโคตรมีควรที่จะเก็บไว้นะจ๊ะก็คือว่าบางคนจะบอกว่าเฮ้ยสีสันมันไม่สวยงามเฮียบอกได้เลยว่าตัวนี้มันเป็นดีไซน์ของนินจาสีมันต้องแบบนี้ละจ้ะแล้วก็ใครเอาสีไปแต้มอะไรเงี้ยได้เลยง่ายๆนะฮะไม่มีอะไรมาก นี่ให้ดูข้างหลังอีกอันหนึ่งดาบตรงนี้ก็ถอดออกได้นะครับผมนี่ แบบนี้เลยอ๋อ ถ้าใครชอบไปซื้อกันเลยครับผมร้านGUNPLAใกล้บ้านคุณสองร้อยสิบบาทกับซาสึเกะเดลต้ากันดั้มตัวนี้นะครับผมไปกันเลยครับผมเฮียไม่มีอะไรจะบอกเลยตัวนี้เท่อีกเช่นเคยซื้อเก็บไว้เถอะราคาสองร้อยกว่าบาทแปลงร่างได้ไปแล้วจ้าถ้าใครชอบฝากกด subscribe ไลค์แชร์กันด้วยนะจ๊ะ ไปแล้วจ้ะบ๊ายบายสวัสดีครับ